อีพ่อ
หยังอีกบักนี่
เจ้าสิไปไส มานั่งนี่ก่อนอย่าพาไป
ไม่หยังเดี๋ยวดิ
มื้อคืนนี่เจ้าไปทางใดเจ้าบอกข่อยดู อีแม่เลาบอกว่าให้ข่อยมาถามเจ้าคือบ่ฮู้จักนอนเรือนนอนซานมื้อคืนนี่
เอามึงสิมาถามกูให้หยังก็บ่ไปถามแม่มึงพุ่นน่ะ
ก็เลาบอกให้ข่อยมาถามเจ้า
ก็แม่มึงตัวว่า อย่าไปตายทางไหนก็ไปทำไมอย่าไปนอนไสก็ไปรถก็ว่าจังซี่
ฮะ
กูก็ไปหากินเหล้าอยู่ร้านคาราโอเกะกับหมู่พุ่นแหล้วเฉยอยู่พุ่นละกู
อือ อันเว้าอยู่นี่ผิดกันกับเลาซั้นบ่เมื่อคืนนี่
บ่ได้ผิดบ่ได้เถียงเด้ล่ะเราบอกกูไปกูก็ไปทันทีเลยกูบอกง่ายคือหยังนี่ตัว
ว้า ไปก็นึกว่าเป็นอิหยังซะเดะเดี๋ยวนี้บ่รู้จักนอนเรือน
เอ้า บอกกูไปเนาะ โอ้ยนี่จากกกไม้นี่ลงไปฮอดป่าน่ะเห็นบ่คันหัวนั่นน่ะ นั่นเห็นบ่
อืม
ล็อกนี่เลยนี่หมดล็อกนี่ ถ้ามันขายนี่สบายเลยแล้วกู
โอ๊ยก็สำบายแล้วเนาะที่บักหลายหนึ่งเนาะขายเลยพ่อขายเลย
มันขายกูก็สิขายเป็นล็อกดอกว่าแต่มันขายก็ได้
เออ แบ่งขายเลย
มันขายเป็นล็อกเป็นล็อกเนาะ
แม่นจะพาแต่ข้อยเฮ็ดเวียกหลายข้อยก็อยากสบายได้ใช้เงินใช้คำขายโลด
แต่ว่ามันขายบ่ได้นี่แล้วล่ะ
โอ๊ยเป็นหยังมันสิขายบ่ได้ว่าแต่เจ้าขายพ่อ
มันก็อยากขายอยู่แต่มันหังขายบ่ได้
เอ้ามันคือสิขายบ่ได้บ่มีผู้ซื้อบ่
บ่
แน่แล้วเป็นหยังคือสิขายบ่ได้ซั้น
มันบ่แม่นที่กู
หา มันบ่แม่นที่เจ้า
เออ
โอ๊ย
ที่ให้เบิ่งซื่อว่าที่รอนี่คันมันขายน่ะสิได้เงินหลายซั่นนะแต่มันบ่แม่นของเฮา
โอ้ อีพ่อ
หยัง
เจ้าพาข้อยมาท่าอิหยังนี่จนว่าสิค่ำล่ะบ่ได้ไปไสมาไสเว้ย
เขามาถามเงินน้ำเสียวเขาว่าสิเอามาให้เขานัดตั้งหลายมื้อแล้วแล้วเขาก็นัดมื้อนี้ตะเว้นนี่นี่ก็ค่ำแล้วกูก็สูนแล้วเด้ออยู่นี่
อู้จั่งแม่นนานมาฮ้ายเว้ย
ว่าสิเลิกคบมันว่าคนแบบนี้เฮ้อนัดบ่ตรงนัดแม่นัด
เลิกคบโลดหมู่ยืมเงินแบบนี้
เขาบ่ได้ยืมเด้เขาว่าสิเอามาให้กูยืม
หา เขาสิเอามาให้เจ้ายืม
เออ
อื้อ
คนแบบนี้เลิกคบแล้วเนาะ นัดบ่ตรงนัดเว้ย
เฮ้ย โอ้ยข้อยก็นึกว่าสิมาท่าเอาเงินนำเขาบัดใดแท้สิมายืมเงินเขา
มันว่าสิเอามาให้กูเนาะ
โอ้
นี่เฮาเมีย เศร้าคบ